สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเอาชีวิตรอด สองร้อย วันใน Minecraft Pixelmon Shiny สำหรับ part นี้เนี่ยจะเป็น อี พี ที่สองครับ ย้อนกลับไปใน part ที่แล้ว ผมได้ถามท่านผู้ชมว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก็มีผู้คนจำนวนมากตอบมาแล้วก็ถูกซะด้วยเลยล่ะครับ สงสัยจะง่ายเกินไป งั้นคราวนี้เนี่ยผมคงต้องเปลี่ยนคำถามแล้วล่ะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าคำถามนี้เนี่ยจะยากยิ่งกว่าเดิมแน่นอนคำถามนั้นมีอยู่ว่าหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ นั่นแน่คำถามยากอะดิเอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมที่จะรับชมคลิปแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ จากนั้นก็ enjoy the video ครับ เข้าสู่เช้าของวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ผมได้ทำการเก็บของที่ไม่ใช้เข้าไปในหีบ จากนั้นเนี่ยผมก็มาดู quest ที่ เอ็น พี ซี ให้ไว้ ซึ่งก็มี quest หนึ่งที่ให้ไว้ว่าให้ผมไปเยือนปราสาทนรก ซึ่งผมก็จำได้แหละครับว่าข้างๆประตูนรกของผมนั้นมันจะมีปราสาทติดอยู่ ผมเลยใช้เวลาไม่นานนักกับการดำเนินการให้เสร็จสิ้นของ quest นี้ พอมาเยือนปราสาทเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปยื่น quest ให้แก่ทหารเรือพ่อหนุ่มน้อย ซึ่งก็ได้ของตอบแทนมาเป็น Golden Apple สามลูก ก่อนที่ผมจะได้มาเจอกับ Radiant ที่อยู่ไม่ไกลนัก โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่ร่างหนึ่งอย่างเรดี้บาร์ซึ่งนานๆทีนั้นจะมี Radiant โผล่ออกมา ซึ่งผมก็ไม่รอช้าทำการโปเกมอน battle และจับมันมา จากนั้นเนี่ยผมก็เดินตรงตามทางมาต่อเรื่อยๆ จนกระทั่งผมมาเจอกับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ โดยเป้าหมายหลักของผมก็คือการตรงมาที่โปเกมาร์จากนั้นก็ซื้อ Ultra Ball เป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่า Ultra Ball ในโปเกมาร์แห่งนี้จะแพงไปหน่อยก็ตาม หลังจากซื้อเสร็จเนี่ยผมก็ออกเดินทางต่อทันที ซึ่งเดินทางได้ไม่ทันไรท้องฟ้ามันก็ตกเย็นซะแล้วล่ะครับ ผมได้จัดการ warp ไปที่บ้านเพื่อเข้านอนซะก่อนแล้วค่อยออกเดินทางในวันต่อมา เข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ผมตัดสินใจ warp ไปที่เขต Extreme Hill อีกครั้ง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะในครั้งนี้ที่ผม warp มาเนี่ยผมกลับไม่เจอโปเกมอนเวลสูงๆเลย แต่ละตัวนั้นก็อยู่ที่เวล ยี่สิบถึงสี่สิบ กว่าๆ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากครั้งก่อนที่โปเกมอนแต่ละตัวนั้นจะอยู่ที่เวล แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ซึ่งแผนการในครั้งนี้นั้นก็คือการดักจับบังกิรัสที่ได้ทำการ spawn ที่เขต Extreme Hill ซึ่งในระหว่างรอบังกิรัสเกิดเนี่ยผมก็ได้ทำการสังหารบอสเมกาแอปโซซึ่งก็ได้หิน Mega และ Rare Candy มานิดหน่อย จากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับ Shiny คาบิกอนด้วยล่ะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูตัวเล็กแต่มันก็ค่อนข้างจะอ้วนน่ารักเลยแหละ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ผมอยากจับแต่แกคงอ้างผมดันไปพลั้งมือฆ่าเจ้า Shiny คาบิกอนตัวนี้ทิ้งไป จึงให้ผมอดจับเจ้าคาบิกอนตัวนี้ในที่สุด อ๋อลืมไปในระหว่างที่รอเนี่ยมันก็มีเมกาบังกิรัส spawn ด้วย ซึ่งผมก็ได้ทำการเชือดตัวนี้ทิ้งไปตาม step ครับ แล้วก็ได้หิน Mega มา พอตกกลางคืนเนี่ยก็ได้มีโอกาสจับเจ้าริโอรูด้วย ซึ่งมันก็มีริโอรู spawn ถึงสองตัวเลยทีเดียวเชียว ซึ่งผมก็แน่นอนว่าทำการจับแม่งทั้งสองตัวเลยล่ะครับ เป็นทางเลือกที่ง่ายดี พอถึงเช้าของวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยผมได้มาเจอดูดีกอนที่มีเลเวลอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งมันก็ถือว่าเลเวลน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับตัวก่อนที่ผมได้ทำการจับไป หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินเล่นเพื่อรอบังกิรัส spawn ต่อครับ ในระหว่างเดินทางเนี่ยมันก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีการเกิดของโซกาเลโอซึ่งเกิดขึ้นมาในรูปแบบของ raid ซึ่งอยากรู้ไหมครับว่าผมโชคดีตรงไหน ในระหว่างที่ผมกำลังหา raid โซกาเลโอเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับบังกิรัสเฉยเลยล่ะครับ พอผมเจอบังกิรัสแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการโปเกมอน battle ทันที ซึ่งก็ทำให้ผมลืมไปเลยล่ะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมันมี raid ของโซกาเลโออยู่ ในระหว่างที่ทำการ battle กับ Shiny บังกิรัสเนี่ยผมก็จัดการ spam skill Smack Down โจมตีใส่บังกิรัสซึ่งเลือดของมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเลือดมันกลายเป็นสีเหลืองแดงพอเลือดมันน้อยลงแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการปา Ultra Ball เพื่อจับมันทันทีและก็แน่นอนว่าผมจับติดใน turn ที่ห้า พอจับติดแล้วเนี่ยผมก็จัดการขี่เรควาซ่าบินหา raid ของโซกาเลโอต่อทันทีซึ่งก็เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมกลับหา raid ของโซกาเลโอไม่เจอแล้วล่ะครับหลังจากกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมก็มาสรุปยอดทันทีซึ่งตัวแรกที่ผมจับมาได้เนี่ยก็คือรูดีกอนที่มีเลเวลมากถึงเก้าสิบเจ็ดตัวที่สองนั้นก็คือโคโลซอลที่มีเลเวลมากถึงเก้าสิบเก้าในตัวที่สามนั่นก็คือบังกิรัสที่ผมจับมาได้แบบสดๆใหม่ๆซึ่งมันก็สามารถวิวัฒนาการร่าง Mega ได้ด้วยปิดท้ายด้วยเรียวรูน้อยที่ในอนาคตเนี่ยผมจะปั้นให้มันกลายเป็นลูคาริโอซึ่งบอกเลยนะแต่ละตัวของผมก็เท่มากๆเลยอ่ะว้า พอเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยผมได้ทำการนำข้าวป้อนให้เรียวรู้ของผมซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยเวลาเรียวรู้จะทำการวิวัฒนาการร่างเป็นลูคาริโอเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือค่าความสนิทซึ่งสิ่งที่จะเพิ่มค่าความสนิทให้แก่โปเกมอนของผมนั่นก็คือข้าวการเดินเล่นแล้วก็การต่อสู้ครับจากนั้นด้วยความที่ผมค่อนข้างว่างเนี่ยผมเลยมาทำการเตรียมดินเพื่อทำการขยายอาณาจักรของผมต่อซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆเอ่อวงเล็บด้วยแล้วกันนะว่าถ้าเล่นจนถึงอะนะซึ่งหลังจากที่ผมได้ทำการวางดินลงไปพักใหญ่เนี่ยผมก็รู้สึกได้ทันทีว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็สร้างบ้านหนึ่งสองหลังในที่เขียวกับพื้นที่แห่งนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการกลับบ้านครับพอหลังจากกลับถึงบ้านเนี่ยผมก็ได้เตรียม Rare Candy ห้าเม็ดยัดให้แก่คอนหมอกซึ่งเลเวลคอนหมอกของผมก็ดิ่งทะยานสู่เลเวลสามสิบแปดแล้วพอเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยผมตัดสินใจว่าตัวเองไปที่เขต Extreme Hill อีกครั้งหนึ่งไม่รู้มันจะว่างไปไหนนะเนี่ย แต่เหมือนวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาจับโปเกมอนที่เขต Extreme Hill ครับแต่คือผมต้องการที่ทำการย่นระยะทางในการออกเดินทางของผมครับซึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการ warp มาที่เขต Extreme Hill ในระหว่างการเดินทางเนี่ยผมก็ได้เดินทางมาถึงเขต Root Forest ด้วยครับอีกทั้งในระหว่างเดินทางเนี่ยผมก็ได้เดินทางมาเจอกับสุสานร้างก็เลยทำการแวะซะหน่อยแต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรดีซึ่งในระหว่างเดินทางต่อเนี่ยก็มาเจอกับแท่นวิหารอาเซอุสด้วยเออที่เห็นผมขุดๆอยู่อย่างนี้ผมก็น่าจะค่อนข้างจะว่างเลยทีเดียวเชียวนะก็ขนมันไม่มีอะไรทำอ่ะไหนๆก็ขุดแล้วก็ต่อกลับขึ้นไปด้วยอ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บส่วนอันนี้ก็ผมโชว์โง่อะนะไม่มีอะไรหรอกหลังจากที่ทำอะไรโง่ๆจนเสร็จเนี่ยผมก็ตัดสินใจออกเดินทางต่อครับซึ่งในระหว่างการเดินทางเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับเลจิไอที่เกิดมาในรูปแบบของ raid boss ด้วยครับผมได้ทำการโปเกมอน battle มาซึ่งทุกอย่างก็เหมือนจะดีแต่ถ้าว่าตามกฎการตี raid แล้วเนี่ยถ้าโปเกมอนพลาดท่าครบสี่ครั้งก็ถือว่าแพ้ทันทีซึ่งก็แน่นอนว่าตาม step ครับ comp ทีมโง่ๆอย่างนี้แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้ตาม step ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับวันนี้ครับพอเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยผมก็ยังออกเดินทางต่อในเขตหิมะซึ่งในระหว่างการเดินทางในวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสสังหารเจ้าบอสเมกาแกลลี่ที่เป็นระดับ legend ด้วยครับซึ่งบอส Mega ต่างๆที่เขตน้ำแข็งส่วนใหญ่นั้นจะสามารถเอาชนะได้ไม่ยากเลยล่ะครับพอออกเดินทางต่ออีกหน่อยนึงเนี่ยผมก็ได้เดินทางมาดูโปเกมอน shiny ต่างๆที่เขต Extreme Hill ซึ่งผมก็ได้เห็นหางสีดำปริศนาด้วยล่ะครับผมก็พอเดาได้เลยว่ามันคือตัวอะไรซึ่งมองจากดาวอังคารก็รู้ครับว่ามันคือ shiny ลิซาดอนผมไม่รอช้าทำการเริ่มโปเกมอน battle กับพี่แกทันทีแต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าอีกครั้งเพราะว่าผมลืมไปว่าท่า Smack Down เป็นท่าหินซึ่งธาตุบินอย่างลิซาดอนนั้นแพ้ทางอย่างแรงก็ทำให้ผมทำการฆ่าเจ้าลิซาดอนทิ้งอีกแล้วล่ะครับแต่ในวันนี้นะครับก็ยังดีที่ผมได้บังเอิญเดินทางมาเจอกับยิมแห่งใหม่ด้วยซึ่งผมก็จำได้ว่าหัวหน้ายิมนั้นจะอยู่ที่ใต้ดินซึ่งเข้าทางนี้แหละก็คงเป็นอีกทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับหลังจากที่โปเกมอน battle เริ่มขึ้นได้ไม่นานมิวทูและซาเชียนของผมก็ได้ทำการเก็บโปเกมอนของหัวหน้ายิมจนหมดทีมซึ่งผมก็ได้ทำการแสดงความต่างชั้นระหว่างผมกับหัวหน้ายิมไปจนหัวหน้ายิมต้องมอบเข็มกลัดให้ผม พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เนี่ยผมได้มาเจออิเล็กบัสที่หน้าบ้านของผม ซึ่งมันก็เป็นร่าง shiny ถึงแม้ผมจะไม่ชอบสีร่าง shiny ของมันสักเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ rare ผมได้ทำการจับมันมา จากนั้นเนี่ยผมก็เตรียมรั้ว cobblestone มาทำการสร้างป้อมปราการที่บ้านของผมครับ เออเออป้อมปราการแปลกๆแฮะป้อมปราการ เอาเป็นว่าเออเออโอเค เข้าใจตรงกันแล้วกันนะว่าในตอนนี้เนี่ยผมทำอะไรอยู่ จากนั้นเนี่ยผมก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าในตัวของผมนั้นมี orb ที่ยังไม่ผสมอยู่ ผมเลยทำการลงดิ่งลงมาที่น้ำเพื่อมาทำการขุดพวก water shard ซึ่งหลังจากที่ขุดจนครบแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการนำไป craft เป็น water stone ซึ่งมันต้องใช้ water shard ถึงเก้าอันเลยทีเดียวเชียว แต่ก็เหมือนกับว่า orb กับ Water Stone ไม่สามารถผสมกันได้ ซึ่งผมก็ลองมาคิดดีๆแล้ว Thunder เป็นธาตุสายฟ้า Fire เป็นธาตุไฟ และ Freezer เป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งก็เท่ากับว่า orb ของผมไม่สามารถผสมกับ Water Stone ได้ ซึ่งสุดท้ายก็ลำบากผมลงมาที่เหมืองเพื่อทำการขุด Fire Shard อีก กว่าจะขุดจนเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาของผมนั้นไม่ใช่น้อยๆเลยล่ะครับ ผมจึงไม่รอช้าทำการผสมให้มันกลายเป็น orb ไฟทันที เกร็ดข้อมูลเล็กๆสำหรับคนที่ไม่รู้ครับ เมื่อเราได้ทำการสังหารโปเกมอนจนครบแล้วเนี่ย orb ไฟจะทำการเปล่งเป็นแสงสีแดงออกมา แล้วเราก็สามารถนำมันไปอัญเชิญ Fire หรือว่ามอเทรสขึ้นมาได้ จากนั้นก็เหมือนโชคชะตาเป็นใจ ผมได้ทำการฟาร์มบอสเมกาซึ่งพี่แกก็ดัน drop Park Ball ซึ่งในตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมจะสามารถจับโปเกมอนการันตีได้ตัวหนึ่งอย่างแน่นอนครับ ซึ่งมันก็ถือว่าดีมากๆสำหรับผมเลย ซึ่งนี่ก็ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันในที่สุดผมก็ได้รับ Park Ball มาแล้วลูกหนึ่ง จากนั้นด้วยความที่เวลายังค่อนข้างเหลือเยอะ ผมจึงมานั่งทำการฟาร์มเมกาเดนริวให้มัน drop item ต่างๆ จากนั้นพอตกเย็นก็เหมือนจะมีเทพตัวหนึ่งเกิด ซึ่งเจ้าตัวนี้นั้นมีชื่อว่าลาติออสครับ พอผมเจอพี่แกขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าในตอนนี้เนี่ยผมมีลาติอัสแล้วถ้าผมจับลาติออสมาอีกตัวหนึ่งมันคงอยากเฟี้ยวน่าดูครับผมจึงไม่รอช้าทำการปามิวทูออกมาและขี่เพื่อตามหาลาติออสทันที แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่หลังจากที่ผมขี่จนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผมก็ยังไม่เจอลาติออสเลยล่ะครับเฮ้ยมันหลอกลวงกันนี่หว่า พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ยผมตัดสินใจเข้าไปที่ Ultra Wormhole เอาล่ะหยุดคลิปไว้ก่อนจึ๊กโอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวด้วยความ lag ของเกมจะกวนอรรถรสในการดูของท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะค่อยๆสรุปให้ฟังแล้วกันครับว่าผมเจออะไรมาบ้าง โดยเริ่มมาเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับปราสาท Fortress หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาเก็บ Beast Ball ที่ตกอยู่ที่พื้น ซึ่งมันก็คือ Ground Memory แล้วก็ Fairy Memory จากนั้นเนี่ยผมก็เข้ามาที่ปราสาทสีม่วง ซึ่งข้างในนั้นก็มี Last Trash Up โอเคเอาเป็นว่าผมอ่านถูกแล้วกันอิงตามกฎข้อที่ หนึ่ง ผมถูกเสมอข้อที่ สอง ก็คือย้อนกลับไปดูข้อ หนึ่ง ก็ตามนั้นแหละครับ มันคือหินที่เอาไว้อัญเชิญพาวเกียร์ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมจะอัญเชิญให้ดูครับ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับอุซิลอยครับมันคือ Ultra Beast โปเกมอนประเภทแมงกะพรุนครับซึ่งผมก็ไม่รอช้าทำการขว้างบอลเพื่อจับมัน ซึ่งผมก็ได้ลองใช้ Ultra Ball และแน่นอนว่า มันก็ติดแบบงงๆซะงั้นแหละครับ ใครจะคิดล่ะว่าวันนี้ผมจะจับมันติด นอกจากอูซิลอยแล้วเนี่ย มันก็ยังมีเดียนซี่ spawn ขึ้นมาอีก ผมจึงไม่รอช้าทำการขว้างบอลจับแม่งเลย ย้อนกลับไปที่ซีรีส์ก่อนเนี่ย ผมใช้เวลาจับนานมากๆ ในครั้งนี้เนี่ยผมได้ตัดสินใจใช้เป็น Park Ball ขว้างจับแม่งเลยครับ ซึ่งก็ตาม step ของ Park Ball แล้วไม่ว่าจับยังไงมันก็ติดแน่นอนล่ะครับ พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ผมได้ลองทำการนำลูกแก้วของพาวเกียร์นั้นมาหย่อนที่แท่นอัญเชิญอาเซอูสครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เป็น Red Chain ในการอัญเชิญด้วย เอาล่ะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยผมจะทำอะไร เดี๋ยวผมจะค่อยๆสรุปให้ฟังแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขนาดนั้นนะโดย Red Chain ที่ผมต้องการเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากสามเทพตัวนี้หนึ่ง สองและสามโป๊ะซึ่งนี่แหละครับคือเป้าหมายของผม โดยเป้าหมายของผมนั้นก็คือตามหาสามเทพตัวนี้ครับ ซึ่งสามตัวนี้มันจะเกิดตาม biome ต่างๆครับ โดยในตอนแรกเนี่ยผมก็มาที่ biome Forest Hill ครับ เนื่องจากว่ามันจะมีโปเกมอนที่มีชื่อว่าอักนอมเกิดครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างโชคดีที่ผมมาได้ไม่ทันไรนั้น มันก็มีการปรากฏตัวของพี่แกขึ้นมาแล้วครับ โดยความที่ผมต้องแข่งกับเวลาผมจึงไม่รอช้าทำการวิ่งตามหาเจ้าอักนอมและเริ่มโปเกมอน battle ทันที ซึ่งในที่สุดผมก็สามารถจับมันได้ โดยผมใช้เวลาไปทั้งหมดกว่า สิบราวเข้าด้วยกัน ซึ่งหลังจากจับได้แล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าทำการออกเดินทางต่อครับ โดย biome ที่สองที่ผมจะตามหานั้นก็คือ biome Root Forest ครับ ซึ่งผมก็สามารถหาเจอจนได้ หลังจากที่ผมมาถึงเขต Root Forest แล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าทำการ เอ เอฟ เค ครับ ซึ่งคืนแรกก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกโดยที่ไม่มีเทพตัวไหนเกิดเลย และสิ่งที่ตอกย้ำหัวใจของผมมากที่สุดในวันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือ ผมก็มานั่ง เอ เอฟ เค เช่นเคยล่ะครับ แต่ถ้าว่าในคืนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววของการเกิดของเทพสักที จนกระทั่งในวันต่อมาเนี่ยในที่สุดก็มียุกซี่ปรากฏตัวครับ ผมจึงไม่รอช้าทำการขี่มิวทูเพื่อบินตามหายุกซี่ตัวนี้ทันที ซึ่งผมก็ใช้เวลาไปสักพักใหญ่เลยล่ะครับ ก่อนที่ผมจะเจอยุกซี่ที่ในตอนนี้เนี่ยกำลังว่ายอยู่ในน้ำผมจึงไม่รอช้าทำการโปเกมอน battle กับพี่แกทันที การต่อสู้ระหว่างผมกับโปเกมอนตัวนี้กินเวลาไปกว่า ยี่สิบหก turn เลยล่ะครับ กว่าที่ผมจะจับมันได้ก็มืดซะแล้วล่ะ แต่ด้วยความที่วันนี้มืดซะแล้วล่ะครับ ผมเลยว่าจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านซะก่อน พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ย เรามาสรุปผลกัน ตลอด สาม วันที่ผมตั้งหน้าตั้งตาจับเนี่ยทำให้ผมได้รับเทพมา สอง ตัว ซึ่งในตอนนี้ขาดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ผมเลยตัดสินใจดิ่งตัวเองมาที่เขต Birch Forest อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขตนี้จะมีเทพที่ผมต้องการอย่างเมลสปิดอยู่ครับ ผมจึงไม่รอช้าทำการดิ่งตัวเองลงมาเพื่อตั้งหน้าตั้งตารอเมลสปิดเกิดครับ หลังจากที่ผมแคมป์จนกระทั่งตกเย็นก็เหมือนจะฟ้าจะเป็นใจประทานเมลสปิดมาให้ ซึ่งพี่แกตัวนี้ก็เกิดใกล้ๆกับตัวผมเลยล่ะครับ ผมจึงไม่รอช้าทำการเริ่มโปเกมอน battle ทันที ซึ่งตัวนี้นั้นก็เป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะทำการจับแล้วล่ะครับ แต่มันก็ไม่ได้จับง่ายอย่างที่คิดครับ เพราะกว่าที่ผมจะจับมันได้เนี่ยผมมันก็ใช้เวลาไปกว่า ยี่สิบสี่ turn หรือก็คือเช้าของวันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเองครับ ซึ่งเราจะจับได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมควรจะทำต่อไปก็คือทำการเพิ่มเลเวลให้แก่สามเทพของผมให้มันกลายเป็นเวล หกสิบ ครับ ด้วยความที่เวลาเหลือเยอะมากๆ ผมจึงไม่รอช้าทำการเริ่มฟาร์มทันที แต่ทว่ามันก็มีเรื่องที่ไม่ทราบสาเหตุเกิดขึ้น ซึ่งตลอดทั้งวันที่ผมฟาร์มเนี่ยผมเจอเดนริวเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็ได้ทำการสังหารมันทิ้งไปตาม step ครับ ด้วยความที่เวลามันยังเหลือผมจึงไล่ตามหาต่อ แต่ทว่าพอหาจนตกเย็นแล้ว ผมก็กลับไม่เจอบอสเมกาเลยล่ะครับ พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็เริ่มกลับมาเจอบอสเมกาเป็นตัวเป็นตนสักทีครับ ซึ่งตลอดทั้งวันนี้เนี่ยก็นั่งฟาร์มยาวๆเลยล่ะ ในระหว่างที่ทำรังฟาร์มเวลโปเกมอนอยู่เนี่ยผมก็มีแอบอู้งานไปนั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตของผมอยู่บ้างแหละครับ จากนั้นผมก็ไปนั่งฟาร์มเวลโปเกมอนของผมต่อครับ ซึ่งกระทั่งผมฟาร์มจนตกเย็นแล้วเนี่ยเวลโปเกมอนของผมก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบ สี่ ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งก็ถือว่ายังอีกยาวไกลเลยล่ะ พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เนี่ยผมได้มานั่งจ้อง Shiny ลาปาที่ในตอนนี้เนี่ยกำลังเกยตื้นสะพานของผมอยู่ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับนั่งฟาร์มเวลโปเกมอนของผมต่อยาวๆ จนกระทั่งพอตกเย็นของวันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ในที่สุดผมก็สามารถอัพเวลให้โปเกมอนทุกตัวของผมเข้าสู่เลเวล หกสิบ ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามที่ผมได้พยายามทำมากว่า เจ็ด วันเต็มครับ ในที่สุดโปเกมอนทุกตัวของผมก็เวล หกสิบ ตามแผน ก่อนจะดึงพลังผมก็สังเกตเห็นว่าในวันนี้มืดแล้วผมเลยว่าจะเข้านอนก่อน พอกระทั่งเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยผมได้เตรียม ruby ออกมาและดึงพลังออกจากโปเกมอนสามเทพของผม ซึ่งหลังจากที่ผมได้ทำการคลิกซ้ายเข้าไปเนี่ยเวลโปเกมอนของผมก็ลดเหลือเพียงแค่ สี่สิบ เท่านั้น แต่ ruby ของผมก็ดันเปล่งแสงขึ้นมา ซึ่งผมก็สามารถนำรวมกันให้มันกลายเป็น Red Chain ได้ ก่อนจะไปจับพาวเกียร์เนี่ยผมก็มาทำการเตรียมตัวนิดหน่อยครับ ผมตรงมาที่โปเกมอนเพื่อทำการซื้อบอลเป็นจำนวนมาก ผมได้ทำการซื้อ Ultra Ball Dark Ball และ Heavy Ball ซึ่งเพื่อในตอนนี้เนี่ยทุกอย่างพร้อมแล้ว ผมก็จัดการดิ่งตัวเองไปที่แท่นอัญเชิญอาเซอูสครับ ผมเดินไปที่หน้าแท่น จากนั้นก็ใส่ Red Chain เข้าไป ซึ่งในตอนนี้นั้นมันก็มีลำแสงแดงๆวนอยู่รอบๆของผมครับผมจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่รอใช้ทำการใส่ลูกแก้วอัญเชิญพาวเกียร์เข้าไปทันทีครับ ซึ่งหลังจากที่ผมใส่เสร็จเนี่ยในตอนนี้นั้นก็เริ่มจะมีพาวเกียร์โผล่ออกมา ซึ่งเป็นพาวเกียร์ Shiny ซึ่งโปเกมอน battle ก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันที ผมโจมตีด้วยท่า Night Slash จนกระทั่งเลือดของพาวเกียร์เหลือสีแดง แต่ก็น่าเสียดายที่เกโคงาของผมทนแรงโจมตีไม่ไหวก็จะทรุดลงไปนอนกับพื้น ผมตัดสินใจปล่อยออกมาเป็นเรควาซ่าออกมาแทน จากนั้นผมก็ตัดสินใจปาเป็น Heavy Ball ซึ่ง Heavy Ball คือบอลที่เอาไว้จับโปเกมอนที่มีน้ำหนักเยอะซึ่งถ้าหากว่าน้ำหนักโปเกมอนยิ่งเยอะเนี่ยโอกาสจับได้ก็ยิ่งสูง ผมได้ทำการปา Heavy Ball ไปที่พาวเกียร์ครับ ซึ่งบอลก็เริ่มจะหมุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งบอลหยุดหมุนลงครับ ซึ่งมาในตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าผมใช้บอลเพียงแค่ลูกเดียวในการจับพาวเกียร์ ซึ่งหลังจากที่ผมจับเสร็จเนี่ยก็ทำให้ผมอึ้งไปสักพักหนึ่งเลยล่ะครับ แต่พี่แกก็เท่มากๆอ่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รอช้าทำการนำมันใส่เข้าไปในทีมหลักทันที แต่ก็อยู่ได้ไม่นานหรอกนะ จากนั้นเนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่า skill ของพี่แกไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่ ผมเลยได้ทำการเรียนท่าดำน้ำที่มีความแรง แปดสิบ และความแม่นยำหนึ่งร้อย ให้แก่พาวเกียร์ซะเลยครับ จากนั้นด้วยความที่เวลาของผมนั้นค่อนข้างว่าง ผมจึงมานั่งทำการสร้างประภาคารของผมต่อให้มันสูงยิ่งขึ้นครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็สามารถสร้างให้มันได้รับความสูงที่สูงในระดับหนึ่งเลย ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะทำการตกแต่งภายในให้มันสวยยิ่งกว่านี้ครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคสำหรับผมแล้วล่ะครับ จากนั้นเนี่ยก็เหมือนฟ้าจะเป็นใจอีกครั้งหนึ่งผมได้มาตบเด็กข้างบ้านที่ตอนนี้นั้นมากวนตีนผม ซึ่งพี่แกก็ดัน drop Master Ball ให้ผมครับ โอ้ฟ้าเป็นใจขอบคุณมาก นอกจากได้ Master Ball มาไม่พอ มันยังมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่าในตอนนี้นั้นมีการปรากฏตัวของลาติออส ซึ่งผมในครั้งนี้นะก็ได้มาเจอกับลาติออส Shiny ด้วยครับ โดยปกติแล้วลาติออสจะเป็นสีน้ำเงิน แต่คราวนี้ที่ผมเจอนั้นเป็นลาติออส Shiny ซึ่งสีพี่แกก็สวยมากๆเลยล่ะครับ ผมจึงตัดสินใจทำการจับมันไป แต่ทว่าเรื่องที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้น ซึ่งก็เหมือนฟ้าจะได้ส่งลาติออสมา แต่ดันส่งของมาเกินอย่างท่าระเบิดตัวเองครับ ลาติออสได้ใช้ท่าระเบิดตัวเองจึงได้ผมพลาดในการจับลาติออสตัวนี้ไป <coughs> ไม่เป็นไรครั้งหน้าเอาใหม่ พอเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เนี่ยผมตัดสินใจ warp ตัวเองมาที่เขต Extreme Hill ครับ ซึ่งก็ตาม step ที่ท่านผู้ชมรู้ๆกันอยู่ครับ อย่างย่นระยะเวลาในการเดินทาง ซึ่งในระหว่างเดินทางเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับ raid สี่ดาวอย่าง raid โกแบทด้วย แต่เจ้าโกแบทตัวนี้ก็เหมือนจะโดนกิ้งก่าสีขาวแย่งซีนไปครับ ดูดิตัวใหญ่บังจอเชียวอะแต่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ครับตามกฎเกณฑ์ของโลกนี้แล้ว คนที่ใช่เขาไม่ต้องพยายามครับ ผมได้ทำการลองพยายามปา Ultra Ball จับดู แต่ถ้าว่าบอลก็แตกไม่เป็นท่า ระหว่างทางก็เหมือนจะมาเจอสุสานลอยน้ำซะด้วยครับแต่ภายในก็ไม่มีอะไรมากส่วนที่เหลือก็ออกเดินทางยาวๆอย่างไร้จุดหมายครับด้วยความที่ผมเตรียมเตียงนอนมาด้วยพอตกเย็นก็จัดการนอนแม่งตรงนี้ซะเลยครับพอเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ดีๆก็มีแผนในหัวอะไรสักอย่างโผล่ขึ้นมานั่นก็คือการจับโปเกมอนทุกตัวที่ผมเจอหน้าจากนั้นเนี่ยผมก็ดันบังเอิญเดินทางมาเจอยิมใหม่เข้าครับซึ่งผมก็รู้สึกว่ายิมนี้ให้อารมณ์เหมือนกรงนกเลยครับซึ่งผมก็ได้ทำการลองโปเกมอน battle ดูซึ่งก็ใช่เลยล่ะครับว่ายิมนี้นั้นเป็นยิมธาตุบินและแมลงแต่ผมสนซะที่ไหนล่ะไม่ว่ามันจะเป็นยิมอะไรผมก็จัดการใส่เดี่ยวจนหมดอยู่ดีล่ะครับซึ่งผมก็ใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่ก็สามารถเอาชนะได้หมดและได้รับเข็มกลัดยิมใหม่มาจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับออกเดินทางต่อเรื่อยๆจนกระทั่งตกเย็นครับแต่พอตกเย็นในวันนี้เนี่ยด้วยความเบื่อก็จัดการเข้าบ้านไปนอนดีกว่าฮะพอเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าพอคิดอะไรไม่ออกก็เปิดตู้เย็นและใส่เข็มกลัดเข้าไปในตู้เย็นจากนั้นก็พอกันทีกับการเดินทางขอพักสัก สองสาม วันก็แล้วกันนะจ๊ะด้วยความที่ผมไม่มีอะไรทำผมจึงไปนั่งรับ quest กับคนในหมู่บ้านซึ่งก็มี quest ให้ผมได้ทำการจับโปเกมอน shiny ด้วยครับก็ตาม step เลยมันไม่มีอะไรยากสำหรับผมเลยล่ะครับใช้เวลาไม่นานก็ยื่น quest ได้ส่วนของตอบแทนก็ยังคงเป็น Big Nugget เจ้าเก่าเหมือนเดิมครับจากนั้นเนี่ยผมก็เลยไปเห็นสิงโตเขตซาวาน่าก็ได้ทำการปา Ultra Ball เพื่อจับมันพอผมทำอะไรเรื่อยเปื่อยมันก็ตกเย็นอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับเออว่าแต่ทำไมผมนอนไม่ได้วะโอเคพอเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยผมได้ทำการเก็บของที่ไม่ใช้เข้าไปในหีบจากนั้นก็เตรียมไม้จำนวนมากเลยครับเป็น slab ครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมมีแผนที่ทำการขยายพื้นที่บริเวณบ้านของผมเพิ่มซึ่งตลอดวันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็มีแค่นี้แหละครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ทำการวาง slab เสร็จเนี่ยผมก็ไปนั่งทำการยืน เอ เอฟ เค ตาม slab ของแฮมตูเข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมจัดการดิ่งตัวเองมาที่เขตซาวาน่าซึ่งผมก็ได้มาเจอกับสตาร์แรปเตอร์ด้วยด้วยความที่ผมค่อนข้างจะชอบดีไซน์ตัวละครของมันผมจึงได้ทำการปาบอลจับมันทันทีแต่ถ้าว่าพอพอไปไปมาจับไม่ติดผมเลยจัดการตัวเองและยึดหลักธรรมะเป็นหลักครับนั่นก็คือการฆ่าคือสิ่งที่ดีที่สุดครับจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับ Shiny Chansey ด้วยครับด้วยความที่อยากจะเปิดโปเกเด็กก็จับมันมาอีกตัวหนึ่งซึ่งพี่แกตัวนี้ก็ค่อนข้างเชื่อฟังผมเลยล่ะครับไม่เหมือนกับสตาร์แรปเตอร์ตัวตะกี้เลยตอนแรกก็ว่าจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วแต่อยู่ดีๆก็มีการปรากฏตัวขึ้นมาของไลโคครับเอ้ยปิดคลิปไม่ได้สักทีเว้ยโดยความที่ผมอยากจะปิดคลิปเต็มทีแล้วและในตอนนี้นั้นก็เริ่มจะตกเย็นแล้วผมไม่อยากจะเสียเวลาให้มากกว่านี้ผมเลยจัดการปา Master Ball แม่งจะได้จบๆไปนี่แหละครับคือวิธีการแก้ปัญหาของผมซึ่งมันก็ไม่มีไอ้โง่ตัวไหนหรอกครับที่ปา Master Ball แล้วจับโปเกมอนไม่ติดเนี่ยซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็จับไลโคติดแล้วครับและนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี ที่สองเอาเป็นว่าถ้าอยากให้มี อี พี ที่สามก็เออ สามหมื่นวิวเหมือนเดิมแล้วกันโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you.